สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกับพวกเราใน JOK นะ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวแกะกล่องนั่นเองนะครับผม
ครับผมซึ่งก็มาทำหน้าที่แทนแอดบอมแอดฟองนะครับผม
ใช่เพราะว่าสองคนนั้นติดภารกิจไม่ว่างนะฮะ
ใช่ครับผมเราก็เลยมาแกะให้ดูสดๆนะครับผม
โอเค ของเนี่ยลงวันที่
กล่องนั้นแอดออมแกะไปแล้วด้วยความ
15 นะฮะซึ่งคลิปเราเนี่ยไม่รู้ว่าลงวันไหนแหละ
ลงวันนี้แหละ
เอาลงวันนี้ด้วยเหรอโอเค
ลงวันนี้แหละ
หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะฮะผมก็จะเป็นฟอยล์แบบนี้อันนี้คือผมแกะมาแล้ว
ครับ
ก็จะเป็นฟอยล์นิดนึงบางคนอาจจะได้จากการเปิด SP ไปแล้วนะฮะแต่ถ้าเกิดคนนี้ยังไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจฮะเพราะว่ากล่องนี้มีมาให้นั่นเองนะครับผม
หน้ากล่องมี นะครับผม
1ใบมี1ใบครับผม ไม่ต้องบอกแล้วเนาะ
skill มันก็อยู่ใน CP อยู่แล้วนะฮะ
ทุกคนน่าจะแบบเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ
คุ้นๆอยู่แล้วนะครับผม
หากันอยู่แล้วส่วนในกล่องจะมีอะไรบ้างเกียร์คอนิคอลเป็นตัวนี้นะฮะไม่ฟอยล์แล้วก็ให้อันนี้
บิซ่าไม่ฟอยนะครับ
ลัมบอสไม่ฟอยล์ จิงเกิลก็ไม่ฟอยล์นะครับผมแล้วก็ของเกียร์ก็เป็นครินั่นเองของนีโอก็จะเป็น
คีที่อะไรนี่ PG
PG อันนี้จะไม่มีใน CP แน่นอนอันนี้บอกว่าเมื่อ GB1
skill บอกว่าอะไร
ตีหงาย dam ตี hit หงาย dam
อ๋อ GB1 ตีฮิตที่ไงแดมนะครับ
ครับอันนี้มีอยู่ใน CP อยู่แล้ว นะฮะอันนี้ก็เกียร์คอนิคอลมีป่ะ
มีปะวะ
มีดิ
ไม่มีตัวนี้เป็น
อะไร
C นะครับผมเขาสามารถบอกว่า Active นะครับผม G Break 1เลือก rear guard เกรดศูนย์ของคุณ1ใบและนำเข้าไปไว้ใต้กองนะครับค้นหาการ์ดเกรด3จากกองการ์ด นะครับคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง R สลับกองและนำ unit และ unit นั้นได้รับ 5,000 นะครับผมจนจบ turn อีก skill หนึ่งนะครับเป็น auto นะฮะเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง V นะครับสามารถจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast 1 soul charge 1นะครับ soul blast 1นะครับผม เลือก rear guard เกรด1ของหรือต่ำกว่าของคู่แข่งนะครับ นำ unit นั้นไปไว้ใต้กองก็คือเตะนะครับคว่ำหนึ่ง
โอเคถ้าไม่เคลียร์เดี๋ยวไปอ่านเองครับผมเรารีวิวแบบ ผ่านไปเร็วๆอ่ะไม่ลวกเรารวดเร็วเขาเรียกมึงไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวไอ้สัตว์
ลวกลวก ลวกกูลวก กูลวก กูลวก
ตึงโป๊ะโอเคสำหรับอันนี้จะไม่เคยเห็นหน้าตาแปลกประหลาดนะฮะ
กูลวก หยดน้ำเหรอ
ร่างเล็กมั้ง
เป็นเค
อันนี้บอกว่าเป็นเครครับผม
นี่
เมื่อนี้เข้าสู่ช่อง R ถอดโซ2นะฮะ ก็คือหงายแดมตามจำนวน แคน K Elemental อ่ะ G อ่ะที่มันหงายอยู่ อันนี้แคน K ใช้ได้หมด แต่แค่ 6,000 นะ ลงมาถอดโซ2หงายแดมตาม ไอเนี่ยอย่างสมมุติมีปีศาจหงาย4ใบ แดมหงาย4แต่ต้องถอดโซ 2 เย่อันนี้ก็อควานะฮะผม
เป็นตัวหงายแดมนะครับ
อันนี้แค่โอเคอันนี้อควาก็เป็นการโจมตีครั้งที่4ก็พูดง่ายเหมือนโจการ์ด1ใบ 7,000 อ่ะเงื่อนไขไม่ค่อยมีอะไรเลยอันนี้ก็ปลาตายอยู่แล้วอันนี้ก็เกียร์
ตัวนี้มี
น่าจะมีเนาะ
ใน CP
อันนี้ก็เกียร์ครับผมอันนี้ไม่น่าจะมี
อันนี้อะไรวะ
อันนี้เห็นเตะป่ะ
เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่องเมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จ สามารถหงาย damage zone
อ๋อ
ก็คือ
ตีหินใหญ่ดำ
เมื่อ ใช่ แต่ว่าไม่ต้องติด G break 1
โอเค อันนี้ก็เป็นสไตล์ของอควานะครับผมอันนี้ก็เป็นของอควาเหมือนกันเป็นเกรด1 boost 7,000นะฮะ บอกว่า ถอด soul หนึ่งเมื่อ unit นี้โจมตีถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่าสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจนจบ turn เอ้ยจนจบการต่อสู้ฮะบวก5,000และได้รับความสามารถนะฮะ
อืม
auto แต่อยู่ช่อง rear guard นะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard สำเร็จเลือกหงายการ์ดบน damage zone ของคุณหนึ่งใบแต่มันติด GB 1ไง
อืม ได้ใช้ไหมอ่ะ
ไม่รู้เลยผมก็ว่าไม่ค่อยได้ใช้มันยากอันนี้เกียร์ตัวเริ่มอีกตัวหนึ่ง
อืม ความสามารถมันบอกว่าอะไรวะ G break 1เมื่อ rear guard ของคู่แข่ง ถูกนำไปไว้ใต้กอง unit นี้จะได้รับของ5,000จนจบ turn
อันนี้ก็มีอยู่ใน CP นะฮะ น่าจะรู้กันอยู่แล้วของอควาอันนี้ของนิโอหน้าตาอาจจะแบบดูเหมือนเทพนิยายหน่อย
เออ ภาพสวยดี
บอกว่า GB 1ความ2ถ้าโจมตีน่าจะโจมตี hit vanguard สำเร็จนะฮะ ความ2ก็คือจั่วตามหน้าเหมือนอะ
โอ้ ได้โจทย์ตามหน้าเหมือนเหรอ แต่ต้องตีฮิตเงื่อนไขมันตามยากตรงที่ตีฮิตนี่แหละ
ใช่ต้องตีฮิต ใช่แล้วก็แค่ 8,000 ด้วย
อืม
อันนี้ก็ PG PG Aqua อันนี้ก็ Aqua ว่าอันนี้ซาทูล่าเอ้ยไม่ใช่ซาทูล่าตัวนี้นะฮะ
เงือกเงือก
สตาร์เซียเฮียอะไรสักอย่างต้องใช้กันอยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็น
เป็นตัวตีจากแถวหลัง
ทหารเสือปลดเบรกทหารเสือ ตัวนี้นะฮะน่ารักน่ารักอย่างนี้ก็คือปลดเบรกทหารเสือนั่นเอง
ครับ
พี่ครับพี่รีวิวไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมครับผมรีวิวลวกๆอันนี้ของเกียร์
นี่เกียร์อยู่เลย มันบอกว่าอะไรอ่ะ
อ่านดิ
เลือกทิ้งการ์ดบนมือของคุณหนึ่งใบ เมื่อ unit นี้ลงสู่ช่อง R ถ้าจำนวน rear guard ของคู่แข่งมี2ใบหรือน้อยกว่านะครับ สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ดหนึ่งใบ
อ่าฮะ
ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามต้องมี rear guard น้อยกว่าเรา
อันนี้หน้าตาเหมือน ตัวละครอินาซึมะตัวเฮียอะไรวะที่ผมชมพูอ่ะ
จำชื่อไม่ได้แล้วอะนึกไม่ออก
อันนี้ก็ต้องติด GB 1นะฮะผม retire unit นี้เมื่อจบ
แค่อะไร
การต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard นะฮะถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นั้นสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายจั่วการ์ด2 retire มันนะฮะแต่มันต้องตี van นะ
เดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ PG นะ อันนี้เป็น Queen War
PGG อ๋อควิน วอล
Queen War Queen War
ชิ อันนี้ เกียร์
ตัวนี้มีอยู่ใน CP แล้วครับ ไม่รีวิว
สองใบนี้ก็มีอยู่แล้วใน CP นะฮะ ให้มาเหมือนกันโอ้ยอันนี้อควา อันนี้บอกว่าเมื่อนี้ boost โจมตี hit vanguard สำเร็จถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่4หรือมากกว่าใน turn นั้นเลือก retire rear guard ของคู่แข่ง1ใบนะครับผม 7,000 ด้วย น่ารักดีนะฮะ อันนี้เนโอเกรด0นะฮะ บอกว่าติด GB 1ความ1นำ unit นี้เข้าสู่ soul นะฮะ เลือก unit ใบอื่นของคุณ1ใบ ถ้าคุณทำนะฮะ
โชมียูเบฟฮาร์ด
เลือก unit ที่ชื่อเหมือนกับ unit ที่เลือกนั้นไม่เกิน4ใบแล้วได้รับพลัง 5,000 พูดง่ายเหมือนเลือก3ใบอ่ะ อันนี้เห็นเตะ กับข้อกองบวกมัน 5,000 ติด GB
ตอนนั้น
ถ้าจะไม่ผิดเล่นญี่ปุ่นอยู่แวบๆนึง
ตอนนี้กูกำลัง
อันนี้
แกะกล่องอยู่
อ่ะเพื่อน
ไหนครับ ตัวนี้มีอยู่ใน CP อยู่แล้วครับผม
โอเค อควาตัวนี้ก็มีนะฮะ นีโอนี้ก็มี นีโอตัวนี้บอกว่าติด GB 1เหมือนกันนะครับผมบอกว่าความหนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul นะฮะเลือก unit ใบอื่นของคุณ1ใบก็เหมือนเมื่อกี้ครับถ้าคุณทำบวกพลัง 5,000 นะฮะ บวกสูงสุดยังไม่เกิน4ใบ เอาอะไรอีกดีอัดไว้ก็
รวมพลัง เหี้ยมึงแม่งก็ร้องตามกูอีกแล้ว
อันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมฮะของเกียร์คนนี้เขาเห็นเตะบวก 5,000 แต่ต้องติด GB 1ใช่ไหม อธิบายน่าจะใช่นะ
เมื่อ rear guard ของคู่แข่งนำไปไว้ใต้กอง
ก็โดนเตะนั่นแหละ
unit นี้ได้รับ 5,000 จนจบ turn ใช่
อันนี้ก็พีจริงไงแดมฮะ การเรียนไม่ได้
พวก PG ไงแดมใช่ไหม
อันนี้ก็คิ
มันเริ่มเยอะลงมาแล้ว
ของเกียร์คอริคอล
เคียมีความสามารถนะฮะก็มีบอกไปแล้วนะครับผม
นะฮะ อันนี้ก็เป็นที่ไม่มีใน CP แน่นอนนะฮะ ของ Aqua Force นะฮะ ติด GB 1ถอดโซ1เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 หรือมากกว่าใน turn นั้น สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่าย unit นี้ได้รับพลัง 10,000 จะจบการต่อสู้นะฮะ เป็นเกรด2ด้วยเป็น 19,000 ว้าว
อืม
คิดว่าใช้ได้นะฮะ แจ่มอยู่ ต่อมาเป็น Neo เกรด3นะฮะ ไม่มีใน CP อีกเช่นกัน อ๋อขี้เกียจอ่าน
มึงก็อ่านไปสิ
Counter Blast 1เมื่อเริ่มต้นช่วง
จะหมดแล้วเหรอ
main phase ของคุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายค้นหาการ์ดที่มีชื่อว่าขอไอเฮียเนี่ยครับผม Vegetable Avatar Dragon นะฮะ จากกองการ์ดของคุณไม่เกิน1ใบ call ลงช่อง R จากนั้นสลับกองการ์ดคุณ และต่อมานะฮะอีกความสามารถนึงก็เป็น auto คว่ำหนึ่งถอด soul หนึ่งเมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง V สามารถจ่ายค่า cost เลือก rear guard เกรด2หรือต่ำกว่าของคุณ1ใบค้นหาการ์ด ค้นหาโอ้ค้นหาเหมือนกันอ่ะพูดง่ายเลือกแล้วค้นหาเอาชื่อเหมือนกัน
ครับแล้วก็ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผมเป็นเนโอเนต้านะฮะเมื่อเริ่มต้น
เนโอ ใช่ไหม
main phase นะครับค้นหาการ์ดที่ชื่อนักรบแห่งความเศร้าโอเนียนก็คือตัวนี้แหละ
แล้วถ้าเกิดไม่เนียนอ่ะ
นะครับ ถ้าไม่เนียนก็ไม่รู้อ่ะไม่เกิน1ใบจากกองการ์ด
<laughs>
call ลงช่อง R จากนั้นสลับกองเอาง่ายๆมัน
เรียกไม่ออกมา
เรียกออกมาเลยนะฮะ ต่อมาอควา
อ่ะ
ตัวนี้นะครับผม บอกว่า skill แรกนะฮะเมื่อ
กูง่วง
unit นี้โจมตีถ้า vanguard คุณมีคำว่า Maelstrom นะฮะ ในชื่อ unit นี้จะได้รับบวก 2,000 นะครับผม เมื่อ unit นี้โจมตีนะ skill 2บอกว่าเมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้า vanguard คุณเป็น มีคำว่า Maelstrom ในชื่อนะครับ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งแรกใน turn นะครับ เลือก rear guard ใบอื่นของคุณในแถวตั้งเดียวกันกับ unit นี้สลับตำแหน่งได้แม่งเหมือนไฮดอลเลย เอ้ยไม่ใช่เหมือนไฮดอลอะไรนะบราซิลบราซิล เหมือนบราซิลนะฮะ
บราซิล
ตีสลับช่องแถวเดียวกัน
ที่นี่คือ ดิโอเดจาเนโร
ตัวนี้นะฮะ อีชินอีชินนะครับผมตัวนี้จะมีอยู่ในกล่องโคโน่นะครับผมกล่องใส่ใช่
อ๋อกล่องที่ซื้อ
กล่อง deck holder นะฮะ อีชินบอกว่า เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกนำไปไว้ใต้กองด้วย ใต้กองตัวเองด้วยความสามารถของการ์ดเรานะฮะ สามารถจ่ายค่า cost ก็คือ counter blast 1ใบนะครับผม จนจบ turn unit นี้จะได้รับความสามารถ เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard นะครับ จนจบการต่อสู้คู่แข่งไม่สามารถ call ศูนย์ลงมาการ์ดได้
คือตอนนี้แอดออมกับแอดเพชรง่วงนะฮะอาจจะอธิบายไม่รู้เรื่อง
แล้วจะมึนๆนะครับอควาเกรดศูนย์นะครับ เป็นตัวเริ่มนะฮะ skill แรกก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ไหลได้อะ
ฟอรันฟอรันฟอรัน
for run นะครับผม soul blast 1เมื่อ unit นี้โจมตีครับ ถ้าเป็นการโจมตีครั้งที่3หรือมากกว่า สามารถจ่ายค่า cost unit นี้จะได้รับบวก10,000จนจบการต่อสู้ เอาเรื่องเอาเรื่อง critical มีความสามารถด้วยว่ะ เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง นี่คืออะไรทำให้มือกูสั่นได้ขนาดนี้
อะไรวะ ขอเล่น ไร้สาระ
โอ้ยไปเดือนมีนาปลายเดือนมีนานะเขาเขียนบอกเลยนะครับผม
ไปเลยครับ ผ่านเลยครับ ช่างแม่ง
ปลายเดือนมีนานะฮะ LD
เนโอเนต้านะครับ skill
LD ออกไอ้ให้กูพูดก่อน
อะไร
ปลายเดือนนะฮะ ไม่ค่อยภูมิใจเลย
มือสั่นมือสั่นไอ้เหี้ย
ปลายเดือนมีนานะฮะก็ย้ำคำเดิมนะปลายเดือนมีนา
ไปเดือนมีนาออกไหนๆอ่ะ
LD
มันบอกเปล่าว่าออกเซเว่นหรือออกอะไร
โอ้ออกไม่บอกอ่ะ
ไม่บอกก็แสดงว่าออกร้านแหละ
โอ้อุ๊ย เดี๋ยว ผมมีความคิดดีๆนี่ครับผมการ์ดใช้ได้ทำหลังจีแม่งเลย
เอาน้ำหลังเชี่ย
ทำหลังจีแม่งเลย
มันเท่อะมันเท่
เออมันเท่
เชี่ย
ทำหลังจีแม่งเลย
อ่ะเนโอเนกต้านะครับผมCritical มี skill นะฮะ เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง R จากความสามารถ นะครับ ของการ์ดที่มีคำว่าทหารเสือในชื่อของคุณเลือกหงายการ์ดใน damage zone 2ใบ
เอ้ยอันนี้ของเสริมทหารเสือนั่นเอง
เออ นะฮะ
เป็น critical ที่เสริมกับทหารเสือนะฮะ
Stand แมว นะครับผม มันบอกว่าอะไรอ่ะ เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูกนำไปไว้ใต้กองการ์ดด้วยตัวเองด้วย อะไรวะ กองการ์ดตัวเองด้วยความสามารถของการ์ดเรา เลือก unit ใบอื่นของคุณหนึ่งใบ อ๋อ unit นั้นจะได้รับ10,000อ๋อ ไอใบนี้นะฮะ Stand แมวเนี่ยจำได้ว่าแอดบอมแม่งเคยบอกว่า มันจะเอามาใช้ได้ในช่วงที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ Time Leap นะฮะ ใน turn ของฝั่งตรงข้ามเราแม่งจะบวกหมื่นได้เหมือนกันนะฮะ
อ๋อ
แต่ skill มันต้องเป็น G break 1ด้วยนะ แล้วก็ทำได้แค่ once per turn ดอนะฮะ ดอของอะไรวะเนโออ่ะ ดอของอควาใหม่นะครับผม
คือน่ารักนะฮะแต่ไม่มีเทค
ดอของเกียร์โคนิเคิลครับ
น่ารักเหมือนกันครับแต่ไม่มีเทค
แล้วก็ promo ที่เขาแถมมานะฮะ ประมาณนี้นะครับผม
เฮ้ยมีโอเมก้าด้วยเหรอ
ก็จะมีใช่มีเลโอพาวนะครับ ที่เราได้ฟอยล์จากในงานนะครับ ชิรายุกินะครับ เกรด 4
ก็เป็นฟอยล์ในงานเหมือนกัน
โอเมก้าลูปนะฮะ
อันนี้คือไม่ฟอยล์ ก็อันนี้ตามหาได้ที่เซเว่นถ้าเป็นฟอยล์นะครับผม
ตอนนั้น gift set
เย่แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วครับผม
ปีใหม่ ตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะฮะ อะไรวะ มันชื่ออะไรนะ
gift set เหมือนกัน
มันชื่ออะไรนะ
ของชาโดว์ครับผม
แดกรูเลอร์แดกรูเลอร์ นะฮะ ของรอยัลนะฮะโซเซเวอร์
เวอร์ไหมฮะ
แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ มึงเอาไปไว้ข้างหลังเองนี่หว่า อันนี้เกรด3ของอควา
อ่ะ ได้ไม่เหมือนกันนะครับผมบล็อกไอเมื่อกี้ที่ผมเปิดได้เป็นของนีโอนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ นี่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 อยู่นี่
อ๋ออันนั้นได้วิตามินอันนี้ได้เป็นของนี่ พูดง่ายๆกล่องเนี้ยนะฮะจะได้
อควาเกรด 3
แถมของแถมแบบเนี้ยไม่อควาก็นีโอ
เนโอเดต้า
ประมาณนี้ป่ะ
ใช่ครับ ได้เหมือนกล่องทีดีอ่ะ
อ่า ก็นี่ครับ
อันนี้ลุ้นเลย ฟิงตัวเดิม
ไอชี่
ไร้สาระมาก มึงเอาไปทำหนังจีไป
เออ เฮ้ยนี่ไงอควา
เมลตอมเมลตอมนะฮะ
เหมียวตอมนะฮะ
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับGPT 02-2 นะครับผมในกล่องก็จะประกอบไปด้วย Neonecta นะครับ K Elemental
อควาฟอร์สเกียร์คอนิคอล
Aqua Force แล้วก็ Gear Chronicle นะครับผม
ส่วนแถมข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วแต่เราสุ่มได้ครับผม
อัน นี้คือการ์ดที่สุ่มได้นะครับผม ส่วนอันนี้จะเป็นการ์ดที่แถมแบบ normal นะครับ ไม่ฟอยล์โอเค
อันนี้ ถามหน่อยมี pre-release ไหม
เรามี pre-order นะครับผม เดี๋ยวเราจะเปิด pre-order กันในเร็วๆนี้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้ว
อุ้ยแยกผิด
เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็ไปดูกัน
อีกกล่องนึงเป็นของนานุ
ว่า อีกกล่องหนึ่งนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ CJR นะครับผมผู้ให้การสนับสนุนดีๆแบบนี้นะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด
ที่ให้การสนับสนุนดีๆอย่างนี้นะครับผมชอบกดไลค์
Subscribe นะครับ
ติดตามได้ที่ช่องทาง Facebook เป็นกาจีจีคิดนะครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ